งดงามมากทีเดียวนะครับ
ค่ะทุกชุดสวยงามมากนะคะ ก็เป็นชุดของชาวไทยมุสลิมนะคะ สวยงามมาก และที่สำคัญเลยผู้แสดงแบบก็ยังเป็นทายาทรุ่นที่ 7 ของเจ้าหญิงมัสรีแห่งเกาะลังกาวีด้วยค่ะ
ซึ่งการแสดงชุดนี้นะครับก็ให้เกียรติกับจังหวัดภูเก็ตเป็นประจำทุกปีนะครับ มาร่วมแสดงกับเรานะครับ ร่วมแสดงแบบผ้าไทยนะครับ
ค่ะทุกชุดที่ผ่านมานะคะ ผู้แสดงแบบก็ถือได้ว่า เป็นผู้ที่ ตั้งใจนะคะมีความตั้งใจที่จะเฟ้นหาเนื้อผ้าเนี่ยมาแสดงแบบในค่ำคืนนี้นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นผู้แทนส่วนราชการนะคะที่ ร่วมเดินแบบ ในค่ำคืนนี้ค่ะ รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะคะ การแสดงบนเวทีของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังคงมีการแสดงจากกรมศิลปากรนะคะ